กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ สิบหก มีนาหกห้านะครับ ท้าวพันศักดิ์นะครับ ท้าวพันศักดิ์นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลักหก หลักศูนย์หลักสองลองนะครับให้หลักสามหลักห้าหลักเจ็ดนะครับ สามตัวให้มานะครับ หก สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม ห้า สอง สาม หก ศูนย์ สอง เจ็ด แปด สอง เจ็ด สอง สาม หก ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้านะครับสองตัวนะครับหก ศูนย์ หก ห้า หก เจ็ด หก สาม หก สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับ ตัวเดียวนะครับสามตัวนะครับเด่นศูนย์วิ่งศูนย์ครับ หก ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สามนะครับ ลองนะครับหก สอง หก ศูนย์ หก สอง หก ศูนย์นะครับวิ่งนะครับวิ่งให้หลักศูนย์หลักหกหลักศูนย์หลักหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับท้าวพันศักดิ์นะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกมีนาหกห้านะครับ บี แอน วาย นะครับ บี แอน วาย นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักหนึ่ง หลักห้า หลักหนึ่งหลักหก หลักหนึ่งหลักเจ็ด หลักสองหลักห้า หลักสองหลักหก หลักสองหลักเจ็ด หลักสามหลักห้า หลักสามหลักหก หลักสามหลักเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองห้า สองหก สองเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหลักร้อยให้หลักหนึ่ง หลักสิบให้หลักสองหลักหน่วยให้หลักสามนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ บี แอน วาย นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่สิบหกมีนาหกห้านะครับองค์ดำนะครับ องค์ดำนะครับ ให้มานะครับ ชอบสี่งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมเด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่นะครับสายวิ่งสายลูดชอบสี่งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมสี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับองค์ดำนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับกับสวัสดีครับ